ฒนธรรมตำบลนะคะ ผู้ที่ถือป้ายคำขวัญนะคะ นางสาวพัชรพรพรหมดี นางสาววิไลศลาขันเกต นางสาวเกษราพรอินแต้ม นางสาวสุภัทรามงคลเสถียรนะคะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลผาเลือด นายชาญณรงค์สังเงินนะคะ ค่ะก็จะมีขบวนนะคะ ในวันนี้ก็จะมีขบวนนางรำจากนักเรียนโรงเรียนชุมชนผาเลือดวิทยาคารจำนวน ห้าสิบ คนด้วยกันนะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ พี่น้องท้องที่ท้องถิ่นกันมาค่ะ เดินมาเลยลูก เดินมาเลยตั้งแถวเลย เป็นนางรำไหมคะ ถ้าเป็นนางรำเดินมาตั้งแถวเลยค่ะ
ขยับเข้ามาครับขยับเข้ามาลูกขยับมา
เดิน เดินเร็วนิดนึงเลยลูก มาตั้งแถวเลยค่ะ เดินมาเลย อ่า เป็นขบวนนางรำไหมคะคุณครูคะ ใช่ค่ะ เดินเลยค่ะ เดินเลยค่ะ
เข้าไปขึ้นเข้าไปครับขยับตั้งแถวเลยครับ